นี่ทำเป็นพูดหลายนี่เห็นไหมน่ากินขนาดไหนดูดูดู เดี๋ยวกินให้ดูนะ เป็นยังไงบ้างอันอร่อยปะ
รสชาติก็ไม่ได้แย่นะอาสุไม่ลองกินหน่อยเหรอ
ไม่เอาอ่ะมันมียางอ่ะถ้างั้นถ้ากินเสร็จแล้วก็ไปดีกว่าป่ะ
นี่สองคนรู้ไหมพี่พามาดูอะไร
ดูอะไรอ่ะ
ในป่าแบบเนี้ยมีของกินอร่อยตั้งเยอะเช่นนั่น นี่พี่จะพาไปกินดอกรักเคยกินปะ
ไม่เคยอ่ะ
เคถ้าไม่เคยก็ไปเดี๋ยวพี่พาไปเปิดโลก
ฮะ ไม่เอาอ่ะ
อู้มียางด้วยแฮะน่าอร่อยจังเหมือนนมเลยอ่ะ
กินได้เหรอแต่ว่าดอกนี้มันมียางนะแล้วก็คันด้วย
ใช่พี่ปันเนี่ยแค่สัมผัสมันก็อาจจะ
อียางแล้วอ่ะ
นี่ทำเป็นพูดหลายนี่เห็นไหมน่ากินขนาดไหนดูดูดู เดี๋ยวกินให้ดูนะ
กินได้พี่ปัน
อร่อยถูกหลักอนามัยลองชิมดูสิ
ไม่เอาอ่ะพี่ปัน
เฮ้ยลองกินหน่อยนะสุถ้าพี่ปันกินได้เราก็กินได้สิ
หยีอันจะกินจริงเหรอ
ก็กินจริงสิพี่กลืนลงไปในคอเนี่ยดู
หยีอันจะกินจริงเหรอมียางด้วยนะ
กินเลยกินเลย เป็นยังไงบ้างอันอร่อยปะ
รสชาติก็ไม่ได้แย่นะอาสุไม่ลองกินหน่อยเหรอ
ไม่เอาอ่ะมันมียางอ่ะถ้างั้นถ้ากินเสร็จแล้วก็ไปดีกว่าป่ะ
แล้วแต่อันเราไปกินต่อปะ
พวกแกกินลงได้ไงเนี่ยอันนี้สวยจะตาย
ก็อร่อยดีนะแต่ว่าปวดท้องอ่ะตอนนี้ รู้สึกเหมือนกับกินอิ่มจนปวดท้องอะไรประมาณนี้อ่ะ
ใช่
ก็เล่นก็เรียกสักกินหมดต้นขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกนาก็จะได้ไม่ต้องไปเปลืองเงินซื้อของข้างนอกไง แต่ว่ารู้สึกปวดท้องมากเลยปวดท้องแบบ ไม่ไหวแล้วจะอ้วกด้วยอ่ะ
อุ้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะมันเหมือนปวดท้องบิดๆไม่ได้ปวดท้องอิ่มอ่ะ
เป็นเพ่อดอกรักแน่ๆเลยอ่ะเห็นไหมเราปวดท้องทั้งสองคนเลยบอกเลยว่าอย่ากินไปโรงพยาบาลกันดีกว่าป่ะ
โอเคเพื่อนๆน้องๆจำไว้นะคะว่าเราไม่ควรจะไปเก็บดอกไม้ที่เราไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่ได้มากินนะคะเพราะว่าอาจจะปวดท้องเหมือนพี่ปันกับพี่อันได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสะอันปันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะไปโรงพยาบาลบ๊ายบาย